สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ คุณทำให้เขารู้สึกยังไงตอนนี้ ก่อนอื่นขอดูก่อนว่า คุณทำอะไร <laughs> คุณทำอะไรนะคะ โอเค สิ่งที่คุณทำตอนนี้เนี่ย เรารู้สึกว่า ตามพลังงานหน้าไพ่ เรารู้สึกว่าคุณพยายามปรับตัวให้เข้ากับเขา คือคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี แต่บางทีบางเรื่องเนี่ย ความสัมพันธ์นะคะ คนสองคนมันมีความคิดทัศนคติที่ต่างกันเนาะ แล้วคุณก็เข้าใจ คุณก็พยายามที่จะปรับเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ พยายามทำให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจที่สุด ไม่อยาก toxic ไม่อยากมีปัญหา แล้วก็ อะไรที่มันติดมันขัดอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเล็กๆน้อยๆ แก้ได้ก็แก้ ปรับได้ก็ปรับ คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอารมณ์อร่วย คือไม่ยึดติดจนเกินไป ไม่มีอีโก้มากจนเกินไปนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้ความสัมพันธ์มันราบรื่น มันไปได้ต่อ เพื่อให้แบบว่าความเครียดทั้งหลายเนี่ยมันหายไป ให้เขารู้สึกว่า การคบหากัน <coughs> ขอโทษที <laughs> จำ การคบหากันระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ถึงมันจะมีปัญหาแต่ว่ามันแก้ได้นะ ถึงมันจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ว่ามันปรับได้ มันคุยกันได้ มันเคลียร์ได้นะคะ ไม่มีอะไรต้องเครียด ไม่มีอะไรต้องกังวล แล้วคุณก็พยายามที่จะไม่เครียดด้วย พยายามที่จะแบบว่า ใช้ช่วงเวลา ที่มีกันและกันให้มันดีที่สุด ให้มันมีความสุขที่สุด แล้วก็ไม่ได้ไป control ไม่ control เขา ไม่ control ความสัมพันธ์ ไม่ได้มีกำหนดว่าเราจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ระยะเวลานั้น ระยะเวลานี้จะต้องแบบว่าเช่นสมมุติว่าเราคุยกันมา1ปีแล้ว เราต้องจริงจังแล้วนะ เราคบกันมา1ปีแล้ว จะต้องเห็นความจริงจังอะไรเกิดขึ้น นู่นนี่นั่น คือคุณไม่ได้กำหนดอ่ะ คุณจะเป็นแบบว่า ไปเรื่อยๆ เอาที่สบายใจ ไม่ต้องเครียดมาก ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลอะไรมาก นี่คือสิ่งที่ คุณทำตอนนี้นะคะ อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วพอเป็นแบบนี้ แล้วเขารู้สึกยังไง ตัวเขาอะจริงๆตัวเขาอะเป็นคนขี้กังวลเป็นคนที่คิดมากนะคะแต่พอคุณทำแบบเนี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่า เออ คุณไม่ได้ไปกดดันเขาอะ นี่แหละคือคุณค่าที่เขาคู่ควร <laughs> คือ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคงกดดันเขาคงจะแบบว่าเขาอาจจะเคยมีแฟนมาก่อนแล้วแบบแฟนเก่าเขาเคยกดดันเคยนู่นเคยนี่เคยกำหนดว่าเขาจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ต้องบอกเลยว่าคนเนี้ย น่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันกดดันเพราะตัวเขาเองเป็นคนคิดมากอยู่แล้วเป็นคนที่เครียดอยู่แล้วเป็นคนขี้กังวลอยู่แล้วยิ่งถ้าใครมาสร้างความกดดันให้กับเขามากขึ้น เขาก็จะยิ่งแบบ รู้สึกอึดอัด ยิ่งสร้างความกังวลใจให้เขามากขึ้นเขาก็อยู่ไม่ได้ ก็จะต้องยอมปล่อยมือก็ต้องยอมจบอะไรอย่างเงี้ยแต่กับคุณ คุณสร้างความสบายใจให้เขาแล้วคุณก็ไม่ได้ไปกดดันอะไรเขาเลย นะคะเนี่ยเขาก็เลยทำให้คุณ คุณก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง และเขาก็อยากที่จะ มีคุณเอาไว้เขาพร้อมลุยเขาพร้อมที่จะ สานสัมพันธ์กับคุณนะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยคุณเข้าอกเข้าใจเขาแบบเนี้ย เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปได้มันน่าจะไปกันได้มันน่าจะอยู่กันได้ น่าจะไปรอดแหละอะไรอย่างเงี้ยดูมีความฮึกเหิมอะดูมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ <laughs> เห็นไหมอ่ะ ขี้กังวลมากๆเลยเขาอ่ะรู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะ ก็มีความคิดหรืออะไรหลายๆอย่างที่เข้ากันได้คือเขาเองก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลเหมือนกัน เออ คือถ้าสมมุติเขาคิดเรื่องของอนาคตคิดเรื่องของชีวิตคิดเรื่องของงานความมั่นคงอะไรต่างๆเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็คิดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอ่ะคนนึงคิดแต่อีกคนนึงแบบเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยมันก็ไปกันไม่ได้มันมีความที่ศีลเสมอ ศีลเสมออยู่เหมือนกันมีเรื่องที่ คล้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่า อนาคตหรือเป้าหมายในชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกัน มันคุยกันได้ มันคุยกันรู้เรื่อง แต่ เขาก็ยังมีความกังวลอยู่เหมือนกัน คือไอ้ความที่คล้ายกันบางเรื่องมันก็ดี แต่มันก็มีบางเรื่องที่ เขารู้สึกว่า คุณเองก็มีความคิดของคุณ เขาเองก็มีความคิดของเขา ถ้าสมมุติวันหนึ่งความคิดเห็นมัน ไม่ตรงกัน มันอาจจะทะเลาะกันอีกก็ได้ มันอาจจะกลายเป็นปัญหาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือคนนี้เป็นคนคิดมากจริงๆนะ เขาคิดเล็กคิดน้อยจุกจิกจุกจิก พอเหมือนกัน เหมือนกัน อะ แทนที่จะดีไปหมดก็ไม่ใช่ เขาไม่ได้มองด้านเดียวอะ มันมีความคิดหรือนิสัยอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน มันก็มีทั้งแง่ดีและแง่ร้าย ซึ่งเขาก็ยังกังวลในเรื่องของแง่ร้ายอยู่ดีนะคะ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่า ถ้าคุณจริงจังกับเขาอ่ะ เขาเองก็จริงจังกับคุณเหมือนกันนะ คืออาจจะดูเหมือนเขาแบบ คิดมากขี้กังวลดูเหมือนไม่จริงจัง แต่เขาอะจริงจังมากๆเลยนะ แต่เขาเป็นคนที่ คิดเยอะ แล้วก็ต้องคิดทบทวนให้ดีๆอะ มีเหตุมีผลนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบว่าตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วได้ ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆ ทีนี้ บางทีเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่จริงจัง แต่ถ้าจากไพ่เนี่ย Queen of Swords King of Swords นะคะ เขาอ่ะก็จริงจังพอๆกับคุณนั่นแหละ เพียงแต่มันติดที่ความกังวลของเขาเท่านั้นเอง เขามีความกลัว มีความกังวล แล้วก็มีความคิดในเชิงลบ ค่อนข้างมากอยู่ในหัวเขา คือปกติเป็นพื้นฐานของเขาเป็นคนคิดมากอยู่แล้วด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ เขาอะรู้ว่าคุณอะพยายามปรับตัวเขาหาเขา ซึ่งเขาก็รู้สึกดีมากๆเลย เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะ รู้สึกแบบประทับใจนะคะ ประทับใจที่คุณยอมผ่อน ยอมปลน ยอม โอนอ่อนผ่อนตามเขาอะ คือถ้าต่างคนต่างแข็ง ต่างคนต่างขืน ไม่มีใครยอมปรับ ไม่มีใครยอมแก้เนี้ย เขารู้แหละว่ามันไปด้วยกันไม่ได้ แต่ในเมื่อคุณเนี่ยยอมโอนอ่อน ยอมปรับ ยอมเปลี่ยน ในบางเรื่อง ในบางสิ่งบางอย่าง เขาก็เลยรู้สึกว่า เนี่ย มีความหวัง และ การที่คุณทำแบบนี้ มันยิ่งทำให้เขาชอบคุณมากขึ้น ประทับใจคุณมากขึ้น นะคะ ถึงแม้ลึกๆในใจเนี่ยมันยังมีสองด้านสองความคิดมีความกังวลอยู่แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความหวังอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำแนะนำนะคะ ให้คุณ ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆก็คือใช้ไม้อ่อนกับเขาค่อยๆปรับค่อยๆแก้พยายามทำความเข้าใจเขาหน่อย คนเนี้ยถ้ามันผ่านจุดนี้ไปได้อะ คุณจะได้คนรักที่จริงจังจริงใจ ได้คนรักที่คือถ้าเขาตัดสินใจไปแล้วอะค่ะตัดสินใจคบหากับคุณจริงจังตัดสินใจที่แบบว่าเลือกคุณไปแล้วอะ นั่นคือคำตอบเลยเขาจะไม่เปลี่ยนใจอีกแล้ว แต่ในระหว่างเนี้ยในช่วงที่เขายังลังเล ยังกลัวยังนู่นนี่นั่นน่ะคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ทำให้เขาเห็นว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวนะไม่ต้องกังวลนะเรา ต้องผ่านมันไปได้เราต้องเอาชนะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะฉันจะพยายามปรับฉันจะพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นมันไหลลื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าคุณไปหวังให้เขาแบบมาปรับตัวหรือว่าถ้าคุณไปขอหรือไปบอกเขาว่าเนี่ยเธอต้องปรับอย่างนั้นอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะอย่าพึ่งนะคะคือถ้าเขาจะปรับอ่ะเขาจะปรับด้วยตัวของเขาเองคือเขาจะเห็นคุณเห็นว่าคุณพยายามปรับพยายามแก้แล้วเขาจะมีความคิดของเขาเองว่าเขาเองก็ควรจะให้ความร่วมมือกับคุณด้วยไม่ใช่ว่าเขาเองไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดที่จะปรับนะเขาเองก็มีความคิดเหมือนกันว่าเขาก็อยากจะช่วยคุณเหมือนกันไม่อยากให้คุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เขาพอจะทำได้อะไรที่เขาพอจะปรับได้เขาก็จะพยายามปรับ แต่คุณไม่ต้องไปบอกเขานะจำไว้นะไม่ต้องไปบอกให้เขาทำไม่ต้องไปบอกให้เขาแก้ไม่ต้องไปบอกให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คุณไม่ชอบอะไรไม่ต้องพูด เพราะเขาอะรู้ทุกอย่างคนเนี้ยเขารู้ทุกอย่างเลย อยู่แต่ว่าเขาไม่พูดแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องบอกเขา เขารู้ดีนะคะโอเค ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ